สวัสดีครับ ท่านชาวราศีตุลนะครับ เป้าหมายชีวิตครึ่งปีหลัง 2564 นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปนะครับ เป้าหมายชีวิตในครึ่งปีหลัง 2564 นี้นะครับ เรามีปัจจัยที่ ให้ความสำคัญอยู่ 7 ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ปัจจัยแรกก็คือ จุดเด่นนะครับ จุดแข็งของท่านนะครับ ปัจจัยที่2นะครับ ชีวิตของท่านณปัจจุบัน now เป็นอย่างไรนะครับ ในรอบ 6 เดือนที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อที่3นะครับ ปัจจัยที่ทำให้ท่านมีความสุขนะครับ ปัจจัย ข้อที่4นะครับ อุปสรรคและสิ่งท้าทายที่ท่านจะพบจะเจอนะครับ ปัจจัยข้อที่5พลังแห่งโชคนะครับ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยากจะบอกมีคำแนะนำอะไรสำหรับท่านนะครับ ปัจจัยข้อที่6นะครับคำแนะนำจากธรรมชาติที่อยากจะบอกแก่ตัวท่านนะครับว่า 6 เดือนถัดไปนี้นะครับ ท่านจะต้อง ประสบพบเจออะไรและมีแง่คิดดีๆอะไรนะครับ ปัจจัยข้อที่7นะครับ หัวใจของท่านเองนะครับ อยากจะแนะนำท่านว่าอะไรนะครับ โดยการทำนายนะครับ เราใช้ ไพ่ The Oracle นะครับ ชื่อว่า Keepers of the Light นะครับ ซึ่งเป็นรวบรวมนะครับบุคคลสำคัญต่างๆทั่วโลกนะครับ เพื่อ ตรงนี้จะได้มีคำแนะนำดีๆจากชีวิตนะครับของ ไพ่พลังบวกที่เก็บพลังแห่งแสงมากมายมหาศาลนะครับ เป้าหมายชีวิตครึ่งปีหลัง 2564 สำหรับท่านที่เกิดราศีตุลนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ปัจจัยแรกนะครับที่เราจะให้ความสนใจกันนะครับ ก็คือนะครับในเรื่องของจุดแข็งของท่านนะครับ จุดแข็งของท่านนะครับ แข็งของท่าน นี้นะครับ เราเปิดมานะครับได้นะครับการ์ดชื่อว่า กาลิมะนะครับ กาลิมะนะครับ คำ keyword นะครับของ การ์ดใบนี้นะครับก็คือ facing fear นะครับ คือมีการประสบพบเจอนะครับในเรื่องที่เราเองนะครับอาจจะเกิดความ รู้สึกกลัวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นท่านไม่ต้อง เป็นกังวลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความกลัวจะสร้างความแข็งแกร่งนะครับการเผชิญหน้ากับความกลัวการเปลี่ยนแปลง ด้านจิตวิญญาณของท่าน ครั้งใหญ่ต่างๆครับก็กำลังจะคลี่คลายไปในส่วนที่ดีขึ้นนะครับเป็นโอกาสที่ท่านเองนะครับจะก้าวไปอีกก้าวหนึ่งนะครับ คาริมะนะครับหรือว่าเจ้าแม่การีนี่เป็นเทพีแห่งความเกิดความตายนะครับใน ศาสนาฮินดูนะครับก็ พระแม่กาลีเนี่ยก็จะ นำนะครับวงจรเก่ามาถึงจุดสิ้นสุดนะครับแล้วทำให้เราได้ พบกับการเปลี่ยนแปลงนะครับลักษณะนะ ในภาพลักษณ์นะครับ ของการิมะก็คือว่านะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแรงดุร้ายร้อนแรงนะครับทรงพลังนะครับเป็นสตรีผู้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับหลายคนนะครับอาจจะ รับพลัง ของ พระแม่กาลีนะครับซึ่งเป็น เทพนะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยนะครับ ความรักที่คอยปกป้องพยันตรายอะไรต่างๆนะครับ กับผู้คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่านะครับท่านจะเกิดความวิตกกังวลความกลัวมากน้อยเท่าไหร่ก็ตามนะครับ คาริมะก็จะอยู่เป็นเพื่อนท่านนะครับสามารถที่จะช่วยนะให้ท่านพ้นผ่านอุปสรรคต่างๆความกลัวต่างๆได้ ก้าวข้ามจุดนี้ไปได้นะครับแล้วก็เมื่อก้าวข้ามตรงนี้ไปได้ท่านก็จะพบความรักที่แท้จริงนะครับ ตรงนี้นะครับก็บ่งบอกว่านะครับท่านนะครับสามารถที่จะ สู้กับความกลัวสู้กับ ความที่เราเองนะครับ ไม่พร้อมนะครับความกลัวนั้นเป็นรูปแบบเพียงรูปแบบหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นพลังงานหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกกลัวเยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อนะครับทุกอย่างได้พ้นผ่านไปแล้วนะครับ เราจะรู้สึกว่านะครับตัวเราจะพ้นผ่านไปสู่สิ่งดีๆนะครับแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ในชีวิตเรานะครับแล้วก็ทำให้เรานะครับแข็งแกร่งขึ้นนะครับมีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมมีความกล้าหาญมากกว่าเดิมนะครับ ต่อมานะครับเป็นในเรื่องของชีวิตของท่านในปัจจุบันนะครับ now ท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ได้นะครับ The Oracle ใบนี้ชื่อว่าแซงยาแมงนะครับ ก็เป็นนักบุญนะครับ แซงแยแมงนี่นะครับ keyword สำคัญก็คือ Karma Releasing นะครับ เรานะครับจะสามารถก้าวข้ามนะครับสิ่งต่างๆได้ด้วยการที่เราเองต้องคิดทบทวนนะครับว่าที่ผ่านมานะครับเราได้ทำดีไว้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับผล กรรมนั้นนะครับหรือว่าเหตุผลก็คือว่าเมื่อเราหว่านพืชอะไรเราก็ได้ผลเช่นนั้นนะครับถ้าเราทำดีแน่นอนนะครับก็จะมีพื้นที่ดีๆเข้ามาให้เรานะครับ นักบุญแซงแยแมงเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับได้รับการกล่าวขานนะครับว่าเนี่ยเขาเป็นบุตรนะครับของคนที่มีอำนาจมากนะครับเขามีการศึกษาดีนะครับสามารถที่จะคบหาสมาคมเพื่อนระดับสูงได้นะครับ เขาเองนะครับยังสนใจในเรื่องของพวกศาสตร์นะครับลึกลับเวทมนต์ต่างๆและเข้าใจในเรื่องของโหราศาสตร์ไสยศาสตร์เป็นอย่างดีนะครับสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆเล่นแร่แปรธาตุได้ให้เกิดความเป็นจริงนะครับตอนนี้นะครับ เขาเองนะครับจะสามารถช่วยให้ท่านเองนะครับก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆทางสังคมนะครับเพื่อสามารถที่จะพบปะพูดคุยเชื่อมสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆเพื่อประโยชน์สูงสุดของท่านนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีณจุดปัจจุบันท่านมีโอกาสนะครับที่จะได้พบได้เจอผู้คนเก่งๆผู้คนดีๆนะครับเป็น คนที่จะเข้ามานะครับช่วย ท่านนะครับทำสิ่งต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับก็ สามารถที่จะพ้นผ่านนะครับในเรื่องของอุปสรรคเรื่องกรรมต่างๆนะครับเราจะเห็นนะครับว่า ไพ่แซงเยแมงนี่เป็นสีม่วงนะครับก็บ่งบอกว่าเราสามารถที่จะ ถอยออกมาจากเรื่องที่ไม่ดีนะครับทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องอย่าลืมนะครับยึดหลักของกรรมดีการกระทำที่ดีนะครับย่อมส่งผลที่ดีถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มาถึงนะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับเมื่อเราสร้าง กรรมดีไว้นะครับสักระยะหนึ่งระดับหนึ่งนะครับเราก็จะได้รับ ผลอันนั้นในที่สุดนะครับ ปัจจัยที่3นะครับ ในเรื่องของ สิ่งที่ทำให้ชีวิตของท่านมีความสุขนะครับในรอบ 6 เดือนนี้นะครับ ท่านได้ The Oracle ชื่อว่า Paul the Venetian นะครับ Paul the Venetian นี่เป็นคนสำคัญของประเทศอิตาลีนะครับ Keyword ก็คือนะครับ การที่ท่านได้สิ่งที่งดงามขึ้นมาในชีวิต หรือว่ามีแรงบันดาลใจ หรือว่าบางท่านก็จะมีความรักเข้ามานะครับวันนี้ก็ จะทำให้ท่านมีความสุขนะครับพอล เวนิเชียนเนี่ยเป็นคนที่นะครับเป็นศิลปินนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ ของอิตาลีนะครับเป็นคนที่ สร้างให้เมืองเวนิสมีชื่อเสียงนะครับไปทั่วโลกเลยนะครับศิลปะต่างๆนะครับเขา ทำให้นะเวนิสสวยงามนะครับแล้วก็เป็นพรสวรรค์นะครับทำให้ ท่านนะครับ ชาวราศีตุลนะครับที่ได้การ์ดใบนี้ก็จะหมายถึงว่านะครับในช่วงนี้ท่านจะมีพรสวรรค์จะฝึกฝนทักษะนะครับทำให้ท่านนะครับได้รับพลังงานดีๆนะครับโดยเฉพาะถ้าท่านนะครับเป็นศิลปินนักดนตรีนักออกแบบหรือว่าหัวศิลปะอะไรต่างๆนะครับท่านก็มีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับ ปัจจัยข้อที่4นะครับอุปสรรคและสิ่งที่ท้าทายที่ท่านจะพบจะเจอในรอบ 6 เดือนนี้นะครับ The Oracle ที่ท่านได้นะครับก็คือ Charity นะครับ keyword สำคัญก็คือ Prayer and Contemplation นะครับซึ่งความหมายสำหรับ อุปสรรคความท้าทายนี้นะครับก็ Charity ก็เกี่ยวกับเรื่องของการกุศลนะครับก็ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเชื่อมโยงนะครับคือเราอาจจะต้องมีการทำสมาธิทำจิตให้นิ่งนะครับแล้วก็ บริจาคสิ่งต่างๆนะครับ เพื่อช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากรอบตัวท่านนะครับสิ่งนี้นะครับก็จะทำให้อุปสรรคต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับท่านหรือสิ่งท้าทายเกิดขึ้นกับท่านนั้นเบาบางลงนะครับ สำหรับ The Charity นะครับไพ่ Oracle ใบนี้นะครับความศรัทธาความหวังจิตกุศลนะครับเป็น3เทวทูตนะครับที่อุทิศตนเพื่อช่วยเราให้ดีขึ้นนะครับความเมตตาความไว้วางใจและศรัทธานะครับกับในความดีนะครับก็จะทำให้นะครับสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ใน The Charity นี้นะครับก็จะทำให้นะครับสิ่งต่างๆนะครับ เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับเมื่อเราได้บริจาคเราได้สร้างกุศลนะครับแน่นอนนะครับเมื่อถึงเวลาดีพร้อมนะครับเราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมาตอบแทนอย่างแน่นอนตรงนี้นะครับก็เป็นนะครับในอุปสรรคเรื่องท้าทายนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขในเรื่องอุปสรรคต่างๆขอให้ท่านมองคนที่ด้อยกว่าหรือนะครับอาจจะบริจาคทำบุญในที่ต่างๆที่ท่านศรัทธานะครับก็จะช่วยอุปสรรคต่างๆได้ลดน้อยถอยลงไปนะครับ ปัจจัยข้อที่5นะครับพลังแห่งโชคมีคำแนะนำ อะไรนะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรกับท่านนะครับท่านได้นะครับบริจิตนะครับซึ่งบอกว่านะครับ สิ่งต่างๆนะครับที่อยู่ภายในตัวท่านนะครับ สามารถที่จะช่วยเหลือท่านนะครับและสิ่งสำคัญนะครับก็คือว่านะครับเมื่อท่านได้เทพธิดาบริจิตนะครับซึ่งเป็นเทพธิดาเซลติกนะครับของชาวไอร์แลนด์นะครับมีความเกี่ยวข้องกับไฟนะครับช่วงเวลาที่เธอจะเกี่ยวข้องก็คือฤดูใบไม้ผลินะครับ ตรงนี้ก็บอกว่านะครับ เธอเองนะครับ ก็มีสิ่งดีๆนะครับมีพลังในตัวก็หมายถึงนะครับตัวเราเองนะครับมีสิ่งดีๆอยู่ในตัวขอให้ค้นให้เจอนะครับว่ามีสิ่งดีๆมีพรอันประเสริฐมีจุดแข็งจุดดีอะไรนะครับดึงเอามาใช้ให้ได้นะครับถ้าภาษาอังกฤษนะครับที่ใต้ The Oracle แบบนี้ก็จะ ใช้คำว่า recognize you have the power ก็คือมีพลังอยู่ภายในตัวเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟแห่งจิตวิญญาณของ ตัวท่านนะครับจะเติบโตขึ้นภายในก็ตระหนักได้เลยนะครับว่าพลังจิตวิญญาณนี้จะยิ่งใหญ่กว่าที่ตัวท่านเองคิดนะครับการเดินทางในครั้งนี้นะครับก็จะมีพลังในตัว ของท่านเองนะความสามารถในการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวท่านเองเป็นสิ่งสำคัญแรงบันดาลใจกับคนรอบข้างก็สามารถทำให้ท่านนะครับดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับโครงการนะครับโปรเจกต์โอกาสนะครับแนวคิดใหม่ๆนะครับสามารถทำให้ ชีวิตของท่านเจริญเติบโตได้ยิ่งกว่าที่ท่านคิดด้วยนะครับตรงนี้นะครับบริจิตนะครับเทพธาราบริจิตเนี่ยมีความร้อนแรงสามารถส่องแสงนะครับส่องทางไปข้างหน้าได้นะครับก็ถือว่านะครับตรงนี้เป็นคำแนะนำนะครับ ของนะครับ เทพนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำว่าท่านควรจะหานะครับจุดยืนหรือหาจุดเด่นที่อยู่ในตัวของท่านที่มีศักยภาพที่เรามองไม่เห็น ปัจจัยข้อที่6นะครับคำแนะนำจากธรรมชาติที่อยากจะบอกนะครับ ท่านได้ มารีแมกกาลีนนะครับ มารีแมกกาลีนเนี่ยนะครับ ความหมายก็คือว่านะครับ ท่านเป็นคุณครูนะครับที่จะปลุกสิ่งต่างๆนะครับใน จิตใจของเราให้เกิดขึ้นนะครับ ตัวเราเองนะครับอาจจะต้องนะครับมีนะครับสิ่งบางอย่างนะครับที่ ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่านะครับ important to share นะครับก็พยายามนะครับรู้อะไรก็พยายามแบ่งปันให้คนนู้นคนนี้นะครับและสุดท้ายสิ่งที่แบ่งปันมันก็จะกลับคืนมาหาเราได้ในที่สุดนะครับพยายามนะครับ ติดตามนะครับสิ่งใหม่ๆนะครับที่ผุดขึ้นมานะในจิตในใจของท่านนะครับแล้วก็ อย่าให้อะไรมาหยุดนะครับความคิดของคุณมาหยุดสิ่งที่ คุณได้ดำเนินการไปนะครับเพราะว่ามันจะเกิดผลนะครับอย่างดีมากเลยนะครับว่าสิ่งที่เรานะครับสร้างขึ้นนะครับจินตนาการขึ้นแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปธรรมให้ชัดเจนนะครับก็สามารถที่จะมีความสำเร็จได้นะครับ แมรี่ แมกกาเดลีนเนี่ยนะครับ ถ้าในตำราทางจิตวิญญาณนะครับก็เป็นคนที่มีนะครับวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมนะครับเป็นครูนะครับที่สามารถที่มีญาณทิพย์นะครับเพราะว่าเธอสามารถเห็นเทวดาเห็น วิญญาณนะครับที่ มีส่วนนะครับทำให้การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับเขา แมรี่แมกกาเดลีนเนี่ยก็สามารถที่จะ เอาชนะใจผู้คนนะครับด้วยความดีที่เธอได้อุทิศนะครับก็หมายถึงนะครับตรงนี้ก็ท่านต้องมีเวลานะครับแล้วก็มีนะครับเรื่องของการอุทิศการแบ่งปันนะครับแล้วก็พยายามนะครับติดตามสิ่งที่เกิดขึ้นไอเดียดีๆที่เกิดขึ้นและทำ สิ่งต่างๆให้สำเร็จ ด้วยตัวท่านเองนะครับไม่ต้องไปอ้อนวอนไม่ต้องไปขอใครนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็จะมีครูเก่งมาช่วยนะครับมีผู้นำนะครับที่จะคอยเอาใจใส่เราเป็นอย่างดีแล้วท่านก็จะได้รับการสนับสนุนให้ก้าวไปข้างหน้า ได้นะครับ ปัจจัยข้อที่ 7 นะครับหัวใจของท่านอยากแนะนำอะไรให้ท่านนะครับหัวใจของท่านนะครับในช่วงนี้นะครับ อยากแนะนำว่านะครับก็คือท่านได้นะครับเฟธนะครับ ความศรัทธานะครับความที่เรามุ่งมั่นนะครับ ขอให้เรานะครับมี ความศรัทธาในสิ่งที่เรา ทำอยู่เชื่อมั่นในความดีในตัวเองและผู้อื่นนะครับจะเป็นแสงสว่างนะครับ เป็นที่รวมของแสงสว่างทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จนะครับเราจะเห็นนะครับรูปหัวใจ สีฟ้านะครับแล้วก็มีแสงที่อยู่รอบ เทพธิดาองค์นี้นะครับก็ถือว่านะครับเป็นภารกิจศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อช่วยให้เราตระหนักว่านะครับ คนเรานั้นนะครับดีแล้วก็สอดคล้องกันนะครับโดยนะ ในเรื่องของศรัทธานะความไว้วางใจนะครับโลกเรานะครับก็มีความรักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับหาคนที่เราศรัทธาหาคนที่เราไว้ใจนะครับแล้วเรานะครับก็จะสามารถพึ่งพาเขาได้แล้วก็ เราเองนะครับก็จะเป็นที่พึ่งพาของคนต่างๆได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นขอให้ท่านศรัทธาขอให้ท่าน มีความจริงใจจริงจังและมิตรภาพดีๆก็จะเกิดขึ้น ตรงนี้นะครับเป็น คำแนะนำนะครับสำหรับหัวใจของท่านนะครับ เป้าหมายชีวิตของครึ่งหลังนะครับ 2564 สำหรับท่านชาวราศีตุลนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปครับสวัสดีครับ